ก็ฮัลโหลก็สวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยจากนอกโลก วันนี้ก็อยู่กับช่องน้ำมูมวยไทยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา เตะบอลนะฮะแล้วก็สอนเทคนิคในการเตะสูงด้วยว่า เตะยังไงแล้วผมจะใช้อะไรตั้งกล้องเหรอครับอืมเนาะ ก็งงอ่ะแล้วจะทำไงอะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมมีโกนะโกใหม่โกใหม่ ที่ตาทำให้นะครับเป็น ที่ตาทำให้เป็น ท่อนะฮะ ได้ไหมอย่างนี้ ทุกคนเห็นไหมนะ เดี๋ยวผมขอทดสอบก่อนนะ กลัวไม่เห็นว่ะ เห็นนะท่านผู้ชม เห็นใช่ไหมท่านผู้ชมโอเคพอเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะมาเริ่มการสอน ต้องทดสอบกล้องตลอดเวลานะ ก็นี่นะครับ หน้าตา จะหลังจากถ่ายอันนี้ผมถ่ายวันเดียวกันนะผมลงวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเป็นวันที่วันจันทร์นะ วันนี้ก็จะมาเตะบอลนะครับ ทุกคนอาจจะทราบว่าผมมาเตะบอลยังไม่รู้เลย เดี๋ยวผมเตะแปรก่อนนะแปรก่อนนะ ผมจะแปรก่อนนะท่านผู้ชม แปร แปรก่อน แปรนะ เนี่ยฮะเป็นอย่างนี้แหละครับการแปรบอลของผม ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะสอนลูกแรงให้นะครับ มากันเลย อันดับแรกนะแรงเงี้ยอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรนะ อันดับแรกนะครับทุกคนเห็นบอลไหมเดี๋ยวผมตรวจสอบกล้องก่อนนะเห็นใช่ไหมครับนี่นะครับ นี่เลยนะ นี่เราจะเอาเท้าตรงนี้นะ ยิงอย่างนี้นะครับนี่ อย่างนี้แล้วก็ไปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเตะเข้าโกนะคร่าวๆก่อนนะครับอย่างนี้เลยนะฮะมันจะเป็นประมาณนี้นะฮะ มันจะไกลเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เมื่อกี้มันไกลนะครับ ผมจะเอาใกล้ๆก่อนเมื่อกี้เห็นนะมันเร่งเลยนะครับ เอาเมื่อกี้บอลอยู่ไหนวะ ห่วงแต่กล้องนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมานะเจอแล้วนะครับ นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้สังเกตลูกเท้าหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ทุกคนสังเกตเท้าหรือเปล่าท่านผู้ชม ว่า เมื่อกี้ผม นี่ ยิงมันนะ เทคนิคในการยิง มันง่ายมากนะฮะ นี่นะ ผมจะเตะใส่ตรงนี้คร่าวๆก่อนนะครับ วิธีการยิง ยิงแรงแล้วก็ยิงสูงนะ ถ้ามีนะครับ เจอไหม นี่นะ อย่างนี้ เอาเท้าไปอยู่ด้านใต้นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เห็นไหม สังเกตว่าลูกมันจะแรงนะครับ เห็นไหมเอาใหม่นะครับ ดูขาไว้ดีๆนะครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นลูกแรงนะครับ นี่นะฮะ ลูกเอาใหม่ไหม มันก็จะเป็นลูกแรงนะครับ <coughs> เอาใหม่อีก มานะครับ เดี๋ยวผมจะเตะแบบแรงๆสุดเต็มข้อเต็มแข้งล่อเต็มแข้งให้ดูนะครับ คือผมจะบอกเลยว่าลูกผมนะครับ แรงเพราะนิ้วหลังเท้านี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นท่านผู้ชมลูกสูงไหมครับ เดี๋ยวผมไปเก็บนะ โอ้เดี๋ยวผมหยุด นี่ครับเมื่อกี้ลูกสูงไหมท่านผู้ชม มันจะเป็นลูกสูง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มันจะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมนะครับ มาเตะมุมนี้บ้างนะคะ ว่าเป็นอย่างไร มันจะสูงพอไหม นะครับ เดี๋ยวโกนี่ต้องออกไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเตะโชว์นะครับ นี่ครับในการเตะสูงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เราต้องตั้งหลักไอ้ตัวนี้ไว้ นะครับ ดูนะ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวผมไปเก็บก่อนนะครับ โอ้ ทุกคนรู้จักมุมนะครับ มันจะเด้งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมดูจากตรงนี้บ้างนะครับ ผมจะเตะให้ดูเลยนะครับ โอ้โห นี่นะครับคือลูกที่เด้งนะครับ ลูกโด่งนะครับ จากลูกโด่งสเต็ปที่ผมทำกล่าวหาแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นลูกบอลแข็งนะเมื่อกี้ เอาใหม่นะครับ ทุกคนนะครับย้ำนะครับว่าให้เตะหลังเท้ามันจะได้นะครับ ให้เตะหลังเท้านะครับท่านผู้ชม ให้ทุกคนเตะหลังเท้าแล้วมันจะไป เดี๋ยวผมจะเตะ อันตรงนี้ไม่ได้ นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวลงน้ำนะ คือฝั่งบ่อน้ำนะที่ผมเตะมุมตรงเนี้ยท่านผู้ชมมุมเนี้ยผมเตะ เป็นเป็นบ่อน้ำด้านหลังนะครับเกือบเลยนะฮะท่านผู้ชมแต่มี ไม้เสาที่กันไว้อยู่นะ นี่คือลูกสูงนะครับ อ่าเราอยากจะให้ดูเลยนะครับ ให้ดูย้ำอีกครั้งนะครับว่าการเตะสูงมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูใกล้บอลนะครับ นี่นะอันดับแรกเตะอย่างนี้ นี่เอาเท้าไปอย่างนี้ เตะอย่างนี้ ทุกคนเห็นไหมอ่ะนี่นะเท้าผม ยิงเตะอย่างนี้ ปุ้งเลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเจ็บนะหลังเท้านี่สำหรับฟุตซอลก็เป็นประมาณนี้นะ นี่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็อย่างนี้นะสมมุตินะ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เตะ อย่างนี้ตั้งขา เอาแบบเบาๆก่อน เตะอย่างนี้แล้วก็ เตะเลยนะฮะอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ โอ้เตะเฉียง ออกไปมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ การเตะลูกโด่งนะฮะ เดี๋ยวผมไปเก็บบอลนะ อันนี้คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะครับจะดูลูกผมเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมไปเก็บบอล <laughs> หลายลูกแล้วเนี่ย เอาใหม่นะท่านผู้ชมนี่ เป็นลูกนะครับ ที่ยิงนะฮะจากซ้าย นี่ นะครับ โอ้โห ฟังเองนะ เนี่ยสเต็ปนักบอลนะ นี่นะครับเดี๋ยวจะยิงให้ใหม่นะ ลูกแข็งอะดูดิ ทุกคน มาเดี๋ยวผมเตะๆพอได้นะ นี่นะเตะไกลๆเลยนะ โอ้ my god โด่งอ่ะท่านผู้ชม เนี่ยผมทะลุตรงนี้เลยอ่ะ นี่คือเทคนิคนะครับ เอาไว้นะฮะเตะเฉพาะ ระยะไกลนะฮะ ครับ เป็นลูกที่ไกลนะฮะ เดี๋ยวจะเตะย้ำๆเลยนะครับเพื่อสนุกนะครับว่า บอลน่ะมันจะต้องใช้แรงนิดหน่อยนะครับ ถ้าสมมุติอันนี้บอลแข็งผมก็ต้องใช้แรงเห็นไหมเหมือนเมื่อกี้นะครับ เราวิ่งแล้วเดินมาเตะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเอาใหม่ให้ดูนะครับ เก็บบอลก็ขออภัย อันดับแรกนะคะถ้าทำให้เตะสูงได้เราต้องวางว่างร่างกายอย่างนี้ อย่างนี้ ก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็เตะนี่มีกำแพงนะ เตะแรงๆนะ แล้วเราก็ยิงได้เลยนะครับอย่างนี้เลย อือหือไกลนะท่านผู้ชมมันจะไกล นะ เดี๋ยวเตะเยอะ <coughs> สองสามลูกนะครับโอ้โห ท่านผู้ชมบอกเลยไกลมาก ถ้าเตะจากนู้นไม่ได้นะเดี๋ยวผมไปฝึกนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ครับ เตะเมื่อกี้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะเตะอีกที อันนี้จิ้มได้ไหมเนี่ยพอดีผมไม่ค่อยจะมีแรงจิ้มว่ะ ไม่ได้อะ รองเท้าใหญ่ เดี๋ยวผมจะเตะให้ดูเลยนะย้ำๆนะครับ อีกนะท่านผู้ชม เฮ้ยกล้องมันถ่ายได้ไหมวะเนี่ย ถ่ายอยู่ไหมเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวดูก่อน ถ่ายอยู่นะครับโอ้โห มา เดี๋ยวเตะให้ใหม่อีกรอบนะครับ เป็นการเตะสูงที่ดีมาก อยากซัดอีกนะครับแรงๆเลยนะครับ นี่นะ แรงจริงครับ โอ้โห เดี๋ยวเตะหลายครั้งนะครับให้ทุกคนดูเลยนะ นี่คือคนลำบากเก็บบอลนะครับยิ่งไปไกลนะยิ่งเก็บได้เท่านั้นนะครับ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะ ท่านผู้ชมคิดและทบทวน แล้วมันจะเข้าไป เองนะครับ ถูกต้อง นะ เดี๋ยวผมจะเตะไปนู่นก่อน อันนี้เป็นการเตะสูงนะฮะ แค่นิดนึงนะ เฮ้ยเป็นตัวรับนะ โอ้โหตก ขออภัยนะครับคือหลังคาครับ ผมต้องขอเสียละ ผมก็เรียกว่ามันอยู่หลังคาแล้วอะท่านผู้ชม นะขออภัย เมื่อกี้ลูกบอลตกมา เอาคร่าวๆนะให้เตะหลังเท้านะครับ แล้วมีที่ลูกผมพลาดไหมไม่มีนะฮะ มีสูงตลอดนะขอโทษโม นะเดี๋ยวผมเตะใหม่นะครับ ให้ทุกคนได้รู้เลยนะครับไม่มีการตัดต่อเสียเวลานะครับก็ขออภัยนะ แล้วยิงเลยนะครับยิงมันเลย ยิงมันเลยนะครับ ยิงเลยนะครับ โอ้ my god เห็นไหมโอ้ my god นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับผมเตะหลายลูกแล้วเนาะก็สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะเป็นคลิปเตะบอลอีกนะมันก็สิบสามนาทีแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย